สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน มาพบกันในวิชาภูมิศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เป็น อี พี ที่ สอง ค่ะ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และโอเชียเนีย มาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราก็ได้ทราบปัญหาของเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติของทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และโอเชียเนียไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อ เป็นการดำเนินงานทั้งด้านการจัดหา การเก็บรักษา การซ่อมแซม การใช้อย่างประหยัด รวมทั้งการอนุรักษ์ โดยคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ คุณครูก็จะพูดถึงหลักการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดย เป็นหลักการจัดการธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพื่อให้มนุษย์เนี่ยมีทรัพยากรใช้ได้อย่างยั่งยืนนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการถนอมรักษาค่ะ เป็นการใช้ให้คงสภาพเดิมนะคะ สองคือการฟื้นฟูค่ะ เป็นการทำให้ทรัพยากรเนี่ยกลับสู่สภาพเดิมหรือเกือบคงเดิมนะคะ สามคือการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ เป็นการนำทรัพยากรบางชนิดเนี่ยกลับมาใช้ใหม่นะคะ สี่ก็เป็นการสำรวจเพิ่มเติมค่ะ เป็นการค้นหาทรัพยากรที่ยังเหลืออยู่ หรือคิดค้นกรรมวิธีเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการเพิ่มปริมาณทรัพยากรนะคะ ห้าก็จะเป็นการใช้สิ่งอื่นทดแทน คือการเป็นการนำวัสดุชนิดหนึ่งมาใช้แทนอีกชนิดหนึ่งนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรบางชนิดให้มีประโยชน์มากกว่าเดิมค่ะ ค่ะ ต่อมาก็มาดูความร่วมมือทางสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญและส่งผลกระทบต่อทุกภูมิภาคทั่วโลก ดังนั้นจึงเกิดข้อตกลงและมาตรการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้น ซึ่งประเทศในทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และโอเชียเนียเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมที่สำคัญก็ดังมีดังนี้นะคะ หนึ่งคือพิธีสารมอนทรีออลนะคะ ว่าด้วยสารที่ทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเลิกใช้สารเคมีกลุ่มคลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะคะ และสารเคมีอื่นๆที่ทำลายชั้นโอโซน สาเหตุของภาวะเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ก็ มีไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพของการปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกไปในบรรยากาศ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสภาวะอากาศของโลกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอนุสัญญาบาเซิลค่ะ ก็มีไว้เพื่อลดความเสี่ยง ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ และสิ่งแวดล้อมจากการขนย้าย กากสารอันตราย และกำจัดของเสียอันตรายข้ามประเทศค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เพื่อให้ประเทศต่างๆยอมรับวิธีการอนุรักษ์ความหลากหลายชนิดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต การแบ่งปันผลตอบแทนอย่างเป็นธรรมชาติที่เท่าเทียมกันนะคะจากการใช้ประโยชน์ค่ะ และสุดท้ายก็คือ อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดของพันธุ์สัตว์และพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ก็เพื่อควบคุมการค้าสัตว์ป่าและสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ รวมทั้งผลิตภัณฑ์จากสัตว์ป่าและพืชป่านะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และโอเชียเนียนะคะ ในทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย และโอเชียเนียเนี่ยมีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจอยู่หลายแนวทางนะคะ ก็จากภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นการจัดการน้ำของสิงคโปร์ค่ะ โดยมีแนวทางนะคะ ก็วางแผนเชิงกลยุทธ์ในการลงทุน ในการวิจัยและเทคโนโลยีนะคะ ในการจัดการน้ำแห่งชาติ โดยวางแนวทางสี่แนวทาง คือการกักเก็บน้ำในพื้นที่ การนำเข้าน้ำจากต่างประเทศ การรีไซเคิลน้ำจากน้ำที่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็การผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ ก็จะมีดังนี้นะคะ เมื่อฝนตกเนี่ยก็จะมีการกักเก็บน้ำไว้นะคะ เพื่อใช้ในการบริโภคนะคะ แล้วก็จะมีการกลั่นนะคะ กลั่นน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืดเพื่อมาใช้อุปโภคบริโภคค่ะ และเมื่อใช้แล้วนะคะ น้ำที่ใช้แล้วเนี่ยก็จะนำมารีไซเคิลนะคะ ให้เป็นน้ำสะอาดเพื่อนำกลับมาใช้ได้อีกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ก็ให้นักเรียนนะคะ เตรียมตัวเคลียร์งานการบ้านที่ค้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเตรียมตัวสอบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ